SCP-131 หยดน้ำลูกตา พวกมันจัดอยู่ในระดับปลอดภัย มันมีนิสัยขี้เล่น น่ารัก เหมือนกับสัตว์เลี้ยง จนได้รับความไว้ใจไม่ถูกกักขัง และให้เดินเล่นไปได้ทั่วภายในองค์กร โดยในบางครั้งพวกมันก็สร้างความยุ่งยากให้กับนักวิจัย จนไม่เป็นอันทำงาน เนื่องมาจากความซุกซน แล้วมันก็เล่นจนได้เรื่อง จนเผลอวิ่งไปถูกสวิตช์เปิดประตูห้องกักกันของ SCP-173 รูปปั้นมรณะ นักวิจัยชายคนนั้นเขากลัวมาก จะทำยังไงดี มันออกมาแล้ว เขาต้องตายแน่ๆเลย มันยืนอยู่ตรงหน้าเขาในระยะประชิด แบบนี้คงไม่รอด แต่แล้วเจ้าหยดน้ำลูกตาทั้งสีส้มและสีเหลืองก็กระโดดขึ้นมาบนตัวเขา ดวงตาที่จ้องแบบไม่กระพริบนี้ก็ทำให้ SCP-173 สงบนิ่งและหยุดลง จากนั้นทีมเจ้าหน้าที่พิเศษจึงสามารถนำรูปปั้นมรณะกลับสู่ห้องกักกันได้ เกือบไปแล้วเชียว พวกแกทั้งสองนี่มันตัวป่วนจอมกวน แต่ก็เป็นผู้พิทักษ์ที่ต้องขอบคุณมากจริงๆ